จี
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับเจ้าของ Toyota
ครับผม
นะคะ วันนี้เป็นไงบ้างคะ
อ่ารู้สึกประทับใจครับในการคำตอบคำถามที่ชัดเจน อ่าการที่ไปนั่งรถมานะครับ เขาก็ให้คำตอบที่ชัดเจนมาปรับจูนแก๊สครับ
วันนี้มา วันนี้มาปรับจูนแก๊ส อันนี้มาครั้งแรก
ครั้งแรกครับ
อ่า นานไหมคะกว่าจะ
อ่าไม่นานครับ แล้วก็เจอเจ้าแรกด้วย ก็เลยโทรโทรคุยเลย แล้วก็รู้สึกว่าประทับใจใน อ่าคำอธิบายนะครับ
แล้วปัญหาคือรถเป็นยังไงนะคะตอนแรก
อ่าไม่ประหยัดแก๊สครับ
ไม่ประหยัดแก๊ส
เพราะว่าใช้ใช้รถก่อน ก็เลยทำมันไม่ได้
เดี๋ยวเราถามช่างดีกว่าเป็นยังไงบ้างช่างตอนแรกเป็นยังไงคะเล่าอาการให้ฟังหน่อย
อ๋อก็ตรวจสอบแล้วคันนี้เป็นรถ ซี เอ็น จี โรงงานมาก่อนนะครับแล้วก็ก็หมดอายุไปก็เปลี่ยนอุปกรณ์มานะจากที่อื่นอยู่แต่ว่าที่ก็ไปเจออุปกรณ์ที่ใส่มาเนี่ยมันบางตัวมันไม่ค่อยดีมากอย่างเช่นหม้อต้มที่ไปเจอของปลอมก็ใช้มาปีกว่าก็พังละมีปัญหาละอันนี้ลูกนี้อาจจะปลอมเหมือนกันแต่เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาใหม่เดี๋ยวรอบหน้าจะได้ของแท้ใส่ตอนนี้ยังไม่เสียก็ใช้ไปก่อนนะครับ
อันนี้กินเยอะไหมคะ
น่าจะอยู่ที่ บาทบาทเจ็ดสิบ
เคยติดเคยติดตอนแรก ซี เอ็น จี เสร็จแล้วมาเปลี่ยนเป็น LPG
อ่า
แล้วก็กิน
อ่า
เพิ่งมาช่วงประมาณสามเดือนนี่นะครับที่รู้สึกว่ามันไม่
วันนี้ก็เลยมาปรับจูน
ก็มาใช้ปรับจูนต่อแต่ในเรื่องประหยัดเนี่ยอาจจะยังตอบได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ได้แต่ก็ได้ให้คำอธิบายลูกค้าว่าประหยัดไม่ประหยัดมีสาเหตุอะไรบ้างนะครับวันนี้มาก็ตรวจสอบระบบ สแกนของระบบรถยนต์นะครับดูทั้งระบบ ช็อครอง air flow rate ออกซิเจนเซนเซอร์ต่างๆนะครับการทำงานของรถเนี่ยตอนนี้มันดีหรือไม่ดียังไงทั้งระบบน้ำมันและก็ระบบแก๊สนะครับแล้วก็พยายามปรับให้มัน smooth เหมือนกันมากที่สุดอันนี้คือหลักการในการทำงานของทางร้านเราเนาะ
เราต้องมา
ส่วนเนี้ย อ่าแล้วเดี๋ยวรายละเอียดเนี่ยไอ้ส่วนเรื่องบางอย่างเนี่ยเดี๋ยวอาจจะพูดออกสื่อบางตอนมันก็อาจจะไม่โอเคนะครับแต่ว่าข้อมูลต่างๆแล้วก็ได้คุยกับลูกค้าระหว่างที่เราไปวิ่งกันจูนด้วยกันแล้วอธิบายคุยกันสื่อสารกันอะไรที่ความรู้อะไรเราก็จะบอกให้ลูกค้าเข้าใจนะครับ อย่างนั้นแหละ
แล้วเราพี่เสิร์ช วางแผนซ่อมยังไงต้องมาอีกไหม
ก็นั้นจะไม่ต้องมาคืออาจจะมามามาตาม service term อะไรประมาณนี้มีอะไรที่มันถึงเวลาอย่างอย่างอย่างสบายใจก็ปีสองปีครั้งมาหากันมาเปลี่ยนกรองสักครั้งมาเปลี่ยนที่นี่แล้วกันจะไม่เจอของปลอม
ว่าชุดหน้าอาจจะอาจจะมี
นะครับอ่าแล้วเดี๋ยวก็มาดูเพราะปกติถ้าเป็นลูกค้าเก่าเนี่ยมาเปลี่ยนกรองพร้อมจูนนะลูกค้าที่เคยจูนมาแล้วเนี่ยก็ปีละแค่พันเดียวเอง
เพราะว่าเซตหน้าอาจจะหม้อต้ม
นะครับอืม ได้ถ้าถ้าของมันไม่ดีมันจะมีอาการอย่างนี้ฮะมันจะสวิงมันจะไม่ค่อยนิ่งแต่แรกๆมันยังได้อยู่แต่พอถึงวันดีคืนดีมันจะเกินมั่งขาดมั่งอะไรถึงตอนนั้นมันจะมีปัญหา นะครับ
ต้นแทน
ใช่ใช่นะประมาณนั้นแหละครับว่าเดี๋ยวมีอะไรก็ ก็โทรปรึกษาได้ตลอดนะครับจะเสียอะไรกระตุกตรงไหนมีอะไรอะมาวิ่งเข้ามาดูเลยเราทำทั้งน้ำมันและแก๊สหมดเลยนะ
ขอบขอบพระคุณ
โอเค
ขอบคุณครับ
ค่ะที่ให้เราได้ take care ดูแลนะคะขอบพระคุณมาก
ครับ
ก็ช่างเสริฐนะคะ อันนี้ Toyota altis
altis CNG โรงงาน
CNG โรงงานนะคะก็โทรมาปรึกษาได้นะ
อ่า
ใครที่ใช้รถรุ่นนี้ แล้วว่าอยากติดแก๊ส
อ๋อส่วนใหญ่เขาจะมาแก้อ่ามามา renovate ใหม่ใช่
ใหม่หรือว่าติดติดแล้วแล้วอยากมาแก้หรือมีปัญหา กินน้ำมัน
ใช่
ถามช่างเสริฐได้
ใช่ครับ
ลาววินร้อยสามสิบสามนะคะร้านเราอยู่ตรงนี้นะคะ ป้าย
ลองใช้ดูพี่เขาติดยังไงเขาว่ากันแต่โดยที่ดีที่สุดแล้วอาจจะมีช่วยก็อาจจะมาล้าง airflow นิดหน่อยเพื่อให้ให้มันทำงานได้ประสิทธิภาพเต็มที่ขึ้น
ได้
แต่ที่ขับดูจากการ